ถ้าสมมุติว่าไอตัวนี้มันเป็นบวก a เป็น90บวก a มันจะต้องเด้งไปอยู่ทาง quadrant นี้ถูกไหม ซึ่งค่า cos เนี่ยมันเป็นลบ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายมันจะได้เป็นลบ sin โอเคไหมคือยังไงซะถอด9ถอด cos ของแกนแนวดิ่งจะต้องได้ sin แน่ๆเพราะเป็น cofunction ต้องได้ cofunction โอเคไหมมุมข้างหลังก็มาเสียบ เสร็จปุ๊บเช็ค90บวก a อยู่ quadrant ไหนอยู่ quadrant นี้ค่า cos เป็นบวกหรือลบดูเป็นลบเพราะฉะนั้นก็เอาลบไปเสียบ โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย เพี้ยนค่ะ เพี้ยนมากคำตอบเพี้ยนยังไงอ่ะอุตส่าห์ถอดเรื่องง่ายๆให้กลายเป็นเรื่องยากได้ ได้เท่ากับ sin a แล้วถูกไหม เท่ากับ sin a ปุ๊บ เราก็ต้องมาดูสามเหลี่ยมตะกี้ sin a คือ4ส่วน5เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยตอบ4ส่วน5เหมือนกัน สรุปข้อนี้นี่ทำได้3แนวเลยนะเนี่ย ถูกไหม แนวแรกคือแนวเด็กสายวิทย์ที่เพลอเบลอเบลอแบบว่า คือเดียนอยากใช้สูตรค่ะเต็มที่ค่ะ ใช้สูตรเลย cos A cos B อะไรนั่นนะมากไม่ไกลก็เรียนมากลัวไม่เหนือกับสายศิลป์ไงแค่อุตส่าห์เรียนมาตั้งเหนื่อยแบบนะแบบอยากให้เหนือกับสายศิลป์สักนิดนึงได้ไหมอะ วิธีสองก็คืออะไรนะ ใช้สามเหลี่ยม แล้วมองแบบคนธรรมดาธรรมดาสามัญที่เขามองกัน โอเคไหมมองอยู่ในสามเหลี่ยมนั่นแหละ คือส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่พูดไปแล้วว่ามันเป็นข้อสอบ O-NET คนทุกคนต้องทำหมายความว่า จะยากดีมีจนต้องทำได้ จะมีความรู้ระดับ เด็กสายวิทย์ จะมีความรู้แค่พื้นฐานระดับสายศิลป์ก็ต้องทำข้อนี้ได้เช่นกัน อย่าไปมองอะไรให้มันลึกเพราะบางทีเนี่ยอะไรที่มันลึกๆแรงๆเนี่ยมันก็กลายเป็นดาบสองคมมันทำร้ายเราเอง โอเคปะอย่างจากอันเนี้ยพี่เชื่อค่ะถ้าน้องมองแบบสามเหลี่ยมอะแป๊บเดียวออกเพราะอะไรเพราะว่าแบบมันคืออยู่ในสามเหลี่ยมที่เราวาดอะ มันเห็นอยู่ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมอะมันชัดๆจะๆแต่พี่ไม่เถียงว่าถ้าเกิดสมมติคนบางคนใช้สูตรเร็วกว่าพี่ไม่เถียงถ้าเกิดเขาเก่งจริง คือมันจะมีคนอีกบางประเภทที่แบบว่าต่อให้ใช้สูตรจะเขียนสูตรยาวแค่ไหนอะ มันก็ยังทำได้ แต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยอย่าไปพยายามเหนือโชว์เหนือโอเคไหมมองแบบคนธรรมดาพอ วิธีที่3คือมองเป็น cofunction มองได้เหมือนกันแต่ถ้าน้องไม่แม่นเรื่อง cofunction จะไปมองทำไมมีสามเหลี่ยมให้มองอยู่ทนโทษ โอเคปะวิธี2วิธี3เร็วพอกันนะแต่วิธีแรกที่ไม่แนะนำเลยจริงๆเหตุผลก็คือ อย่าโชว์เซียนโดยไม่จำเป็น โอเคปะเก็บไว้มั่งก็ได้คมในฝักอะนิดนึงนิดนึงนะไม่ต้องไปโชว์เหนือแบบออกมาแบบเจอเพื่อนอะไรเงี้ยแบบข้อนี้ฉันใช้สูตรโอ้โหค่ะน้องขาเพื่อนเขาหัวเราะกากแน่นอนอะ แบบมันไม่ได้โชว์เซียนอะน้องมันโชว์โอเคไหมคือข้อนี้ทำแบบธรรมดาก็รอดแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆข้อนี้ก็เลยตอบว่า มันก็คือคอสของอีกมุมหนึ่ง นะที่พูดถึงวิธีที่2ละกันก็คือ4ส่วน5คือยังไงทุกคำตอบมันต้องเท่ากันอยู่แล้วอะนะคือ4ส่วน5หรือเท่ากับ 0.8 โอเคข้อนี้พี่คงไม่พูดถึงวิธีการเขียนลงในบล็อกคำตอบแล้วล่ะเพราะน้องคงจะรู้อยู่แล้วถูกไหมว่าแค่เขียน 0.8 ลงไปมันจะยากอะไร แล้วจุดอะเขาจุดมาให้แล้วนะไม่ต้องไปจุดอีกที คือไอ้บล็อกการเขียนคำตอบมันจะมีจุดมาให้แล้วถูกไหมอย่างที่เมื่อกี้พี่วาดไป ไม่ต้องไปจุดให้เขาไม่ต้องไปฝนก็แบบว่าอุ้ยเดี๋ยวเขาอ่านจุดไม่ออกไม่ต้องนะคะเดี๋ยวกระดาษทะลุพอดีนะ ไม่ต้องเอาแบบเขียนแค่ช่องที่เขาให้เราเขียนพออะไรที่เขาไม่ให้เราเขียนเนี่ยไม่ต้องไปเขียนมันนะโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 0.8 นะคะ
ออมอะไรไม่สู้ออมปัญญา ออมวิชา ออมความรู้จะเกิดผล ormschool อยากเห็นน้องเอ็นติดทุกคน พี่จึงค้นผลความรู้ให้น้องดู